สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในยามเช้านะ วันนี้เราไปซื้อของมาใหม่นะคะ เราจะมารีวิวให้ดู แต่ก็กลัวไม่ทันเพราะว่านี่มันก็เช้ามาก ประมาณเจ็ดโมงสามสิบสองนะคะ มันหนาวมากเลยใส่เสื้อกันหนาวอยู่ หนาว เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวของกันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลย นี่ค่ะของที่เราซื้อมา มีเป็นสติกเกอร์ค่ะ ไปซื้อมาจาก ดี ไอ วาย แถวแถว นี่ค่ะ เมกะ ดี ไอ วาย ค่ะ นี่จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ที่ ดี ไอ วาย แถวแถวบ้านพฤกษาค่ะ ทางจะไปบ้านพฤกษาค่ะ หนึ่งอันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่ไดโนเสาร์ค่ะ ซื้อมาทั้งหมดสามฟองนะคะ วันนี้เราจะมาแกะ แช่น้ำให้ดูฟองหนึ่งนะคะ ฟองที่สองค่ะ จะเป็นสีชมพู ฟองที่สามค่ะ จะเป็นสีฟ้า มันก็จะออกตัวไม่เหมือนกันนะคะ สีฟ้าจะออกตัวไหนเดี๋ยวค่อยลุ้นนะคะ สีเขียวเดี๋ยวเราจะไปเอาอันนี้ละค่ะ สีเขียวไปแช่น้ำกัน อันดับแรกขอไปหาที่แช่น้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวของให้หมดก่อน ต่อไปอันนี้ก็เป็นที่เล่นเกมนะคะ เพย์เกม อันนี้หนูไม่ได้เปิดตัวอลังการนะคะเนี่ย นี่นะ อุ้ย เสียงดัง มันเสียงดัง โอเคนะคะ สรุปก็คือเดี๋ยวเราจะเอาใบสีเขียวไปใช่ไหม เมื่อกี้เราบอกนะ นี่นะ ไป ไปกันเลย ว่าจะได้ตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อ อี พี สองพรุ่งนี้ ตอนที่ไข่มันเริ่มแตกตัวนะคะ เราไปเอาถ้วยก่อน ถ้วยนี้แหละมั้งใช้ได้ไปไปเถอะ รีบไปเลยค่ะ ก็ต้องลงบ้านนะคะ เพราะว่าบ้าน เป็นบันไดมันไปดูกัน นี่เราลงบ้านกัน เสียว ก็นั่งตรงนี้เลยนะคะผม ส่วนไข่นี่ก็เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวหนูเอาน้ำก่อน โอ้โหมันจะพอฟองกันไหมเนี่ย เอาน้ำก่อนนะคะ น้ำในตุ่มนะ นี่นะคะ เอาไข่แกะไข่ก่อนนะคะ ขอกล้องวางกล้องก่อน หรือวางกล้องไว้ก่อนนะ เราก็ได้แกะไข่ออกมาจากกล่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย กลิ่นแบบ โอ๊ย เหมือนสลามเลย ข้างในก็จะเป็นแบบ มีเสียงด้วยนะคะ แบบดักหนักอะ ข้างล่างก็จะมีรูแบบนี้ เพื่อจะให้เอาแช่น้ำค่ะ ข้างบนก็จะมีรูเหมือนกันนะคะ แช่เลย เอ้ย เดี๋ยว ลืมลอกสติกเกอร์เนาะ มันเปิดได้ทางไอ้นี่นี่ มันต่อกันมา นี่นะ มันต่อกันมา ไม่เป็นไรแช่ไปเถอะ แช่แล้ว เฮ้ย เหมือนไม่มีฟองเลยค่ะ มันไม่ออกฟองเหรอ แช่ปุ๊บสีกากเพชรมันก็หลุดเลยอะ ไม่เป็นไรนะคะ แช่แช่ไปก่อนนะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าเรา